力で戦うか。
ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ครับผมเรามาอยู่กับการเล่นไต่แรงกันนะครับผมก็เจอห้องแล้วก็อาจจะมา <laughs> เปิดคลิปแบบแปลกๆหน่อยนะครับผมก็แบบอยากเข้าแบบใหม่บ้างนะครับผมเพราะว่าเป็นการไต่แรงนะทุกคนชอบไหมแบบว่าการเอาคลิปไต่แรงมาให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมและรับดูเอ้ยรับชมรับดูอะไรก็มาแบบว่าเล่นให้ทุกคนดูกันนะว่าแบบว่าผมเนี่ยว่างๆเนี่ยผมไต่แรงบ้างไหมเล่นบ้างไหมฝึกสเต็ปยังไงก็วันนี้แหละผมจะมาให้ดูกันนะครับผมว่าผมเนี่ยไต่แรงกันยังไงนะก็มาดูกันแบบเพรียวๆแบบนี้กันเลยนะครับผมแล้วก็รอเขากดก่อนนะก็บางทีเนี่ยที่ผมแบบทำคลิปไปเนี่ยที่แบบคลิปมันแบบนานหรือว่าเอ้ยไม่ใช่นานสิที่คลิปมันแบบว่ากว่าจะออกไปได้แต่ละคลิปเนี่ยเพราะว่ามันบางทีมันรอห้องนานนะผมแล้วเวลาแบบผมอัดไปแบบเนี้ยมัน เล่นยาก แบบหมายถึงว่าเล่นไปปุ๊บแล้วแบบโดนดึงแหลกอะไรเงี้ยมันน่าหงุดหงิดเกินไปผมก็ไม่ได้เอามาลงนะครับ ก็ตอนนี้นะเราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วผมจังหวะยังไม่ได้แต่ว่า แล้วไงผมก็หลบดีก็มาดิครับ ก็มาดิครับ นี่ไงแล้วผมรีเกตด้วยโกฮังเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมบลาสู้เขาหลบได้ perfect vanish ว่ะ ใจเย็นๆไว้ทุกคน สวย คือผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะแต่ว่าลองดูสเต็ปที่ผมพยายามเล่นนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะ มันไม่ยากนะทุกคนในการไต่แรงแค่ทีมเราอาจจะ บางอะไรบางกว่าเขานิดนึงนะ ไปสลับเป็นที่ฟีดแล้วเราก็รีเกตโอ้ยผมพูดอะไรเนี่ย ขออภัยจริงๆนะทุกคนที่เมื่อกี้พูดแบบติดๆขัดๆไปนะเพราะว่า ตื่นมาก็ซัดเลยแต่ว่าแล้วยังไงมันไม่สนใจครับผม ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้วผมโดนอัดอย่างหนักหน่วงนะตอนนี้ โอ้โหแล้วติดคีด้วยแต่ว่าเราเป็นสีเหลืองไงโอ้โหเราไว้สบายเห็นไหมทุกคนที่ผมเอา แกมมามาเพราะว่าแบบนี้โอเคเขาแท็บไว้ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆเล่นไปเราแท็กขึ้นแล้วเราจังหวะโอ้โห แล้วผมกด ไปแล้ว โอ้โห แล้วผมไปหลบยังไงวะนะเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นไว้ทุกคน เขาบลาสมาไม่เป็นไร โอ้แล้วเขาต้านโคบด้วยนี่หว่า เราต้องเล่นใจเย็นนะทุกคนที่ผมมาเล่นแบบนี้เนี่ยที่ผมให้ดูว่าการไต่แรงของผมเนี่ยเป็นยังไงอุ้ยโอ้โหแล้วผมเปลี่ยนผิดผมนึกว่าเขาจะหมัดมาต่อแต่ว่าไม่เป็นไรโอ้ยเขามีต้านโคบอีกนี่หว่าลืม ไม่เป็นไรครับผมมิดไม่ใช่มิดอะผม full screen มาเลย แล้วยังไงครับช็อตครับช็อตนี้ มาโอเคได้อยู่ครับผม ยังไปต่อได้ แล้วเมื่อกี้ที่ผมจะ ทำอย่างนี้ไง เปลี่ยนตัวมาดิ เปลี่ยนมาเคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับแบบนี้ ก็คือถ้าผมแบบว่าแพ้หรือชนะเนี่ย ผมก็จะลงให้คุณผู้ชมดูทุกๆเกมเลยนะ ก็จะเล่น สัก 4-5 เกม 6 เกมประมาณนี้นะครับผม มาเล่นให้ดูว่า แบบว่าผมเนี่ยเล่นเป็นยังไงนะสำหรับใน PVP Rank Rating Match 70 Rank 70 ขึ้นไปนะ ก็แต้มอาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยจะไปเก็บแต้มอีกทีก่อนที่จะ re-rank ด้วยนะครับผม แต่ว่าอาจจะไม่ได้อัดมาให้ดูนะ เพราะว่า เกมมันอาจจะ ตึงไม้ตึงมือไปหน่อยก็ช่วงนี้แหละ น่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าเจอคนตึง แต่ว่ามันกำลังจะโอเคเหมาะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย เรียนรู้สเต็ปได้นะผม มาแล้วช็อตนี้ผมยึกยักหลอกหลอก แล้วผม โอ้ยเกือบ ผมนึกว่าเขาจะต่อยมาเลย แต่ว่าผมกดเมนะฮิวเพื่อร่วมทีมแล้วก็ฮิวเราด้วย แล้วก็เราโดน tackle แบบนี้ ผมก็เปลี่ยนมาเลยดิครับ รออะไร แล้วผมก็ blast ไปก่อน อย่าพึ่ง โอเค เมื่อกี้ผมการ์ดฟ้าได้นะ แต่อย่าพึ่งครับ ถ้าเราการ์ดฟ้าไปเนี่ย ยังไงเขาก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนแกมมามาแน่นอน แล้วผม โอ้โห ผมโดนเลย มัวแต่พูด ไม่น่า mid range strike เข้าไปเลยโดนเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห แล้วเราเดาการ์ดผิด หนักกว่าเดิมเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังเหลืออีก2ตัวนะ ที่ยังคอยแบบพยุงทีมของเราได้นะ เพราะว่าโกฮังเนี่ยก็เก่งพอสมควรนะครับผม แล้วผม tackle ไปแล้วผมได้เลยไง แล้วเขาเปลี่ยนตัวไม่ได้ ใช่หรือเปล่า โอเค ยังเปลี่ยนตัวไม่ได้ครับผม และแบบนี้ผมมี blast เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน ไม่เป็นไรครับผม เรามาที่ฮังแดงแล้วก็ยัดการ์ดฟ้าไปแล้วแบบนี้ มาเจนต้าตายแน่นอนครับผม สวย อุ้ย เดี๋ยวดิ ทำไมไม่ตุยอะ อะไรวะน่ะทุกคน <laughs> โคตรเวอร์ คือการ์ดฟ้าเมื่อกี้มันควรตายแล้วปะ แต่มันไม่ตายว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุ้ยแล้วเราโดนไปอย่างหนัก โอ้โห ผมจะชาร์จแล้วหลบซะหน่อยเมื่อกี้โดน tackle เลย เอาละเหลือโกคูฟรีเซอร์ตัวเดียวแบบนี้ ผมโดนแน่ ยังไงผมโดนการ์ดฟ้ายัดแน่ๆ อุ้ย แต่ผมหลบได้ และไง โอเค เขากระโดดแบบนี้ผมโดนการ์ดฟ้าผมรีเกตด้วย ตายหรือเปล่า ยังก่อน แล้วผม blast แล้วผมมาหลบตรงกลาง โอเค แล้วผมหลบได้ perfect vanish แบบนี้ มาเลยครับผมที่โกคูและฟรีเซอร์ไปครับลุย แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปที่ฟรีเซอร์ แล้วก็จบท่า LF สวยๆกันดีกว่า จะจบได้หรือเปล่า เขาจะออกไหม อย่าเพิ่งออก สวย แล้วแบบนี้ออกไหม ไม่ออกครับผม ก็ดูแอนิเมชันสวยๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมถัดไปครับผม
私を投げ飛ばしなさい。
たな、フリーザ。礼はいりませんよ。約束さえ守っていただければ満足です。
มาครับผมแล้วเรามาหาห้องกันที่เกมที่2กันนะครับ ก็ เกม2นี่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรแบบหนักหน่วงสักแค่ไหนนะ แต่ว่าเราต้องพยายามฝึก step นะทุกคน ข้อดีของเกมนี้เนี่ยคือแบบว่า เราเนี่ยถ้ามี step ที่ดีนะ เราสามารถสู้ได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าทีมเขาเนี่ยจะแบบว่าเก่งสักแค่ไหน หรือว่าดาวแน่นแค่ไหน หรือว่า equip แน่นแบบนี้แค่ไหน เราก็สามารถที่จะแบบว่าเล่นได้นะครับผมไม่ได้แบบว่าคือเราต้องฝึก step อะทุกคน ไม่ใช่ว่าคือเราไม่ได้การันตีชนะตลอดนะ เราก็อาจจะมีแพ้บ้างชนะกันบ้างนะครับผม เราต้องค่อยๆฝึกไปนะ อย่างเกมนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เอาแล้วเมื่อกี้โหลดอะไร ผมว่าผมดาวน์โหลดออแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับผม โหลดน่าจะโหลดชาร์ลอตบลูปะ แบบชุดอะชุดมันนะครับผมก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมดาวน์โหลดออไว้แล้ว เนี่ยช่วงนี้ที่ผมอยากตัดก็เพราะว่าอะไร ที่ผมไม่เอามาให้ดูเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นช่วงที่โหลดเกมครับผมโหลดหน้าเข้าเกมนะมาเลยอาจจะนานนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรคลิปนี้เนี่ย เรา run ยาวกันนะครับผม อยู่กันไปยาวๆ มา เข้าเกมหรือยัง มาครับเข้าเกมแล้ว
悪さをするなら容赦しないぞ。
แล้วเราหลบ โอ้โห ผมกะหลบได้ perfect Vanish แต่ผม mid range strike ไง แล้วยังไง แล้วผมการ์ดฟ้าที่โกคูและฟรีเซอร์แบบนี้ โดนแรงหรือเปล่า ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ผม blast ไป แล้วผมชาร์จมาตรงนี้แล้วผมหลบไง แล้วผมการ์ดฟ้ายัดไปอีกทีไง โอ้โห เปิดมาถึงผมเดือดเลย โอ้โห แล้วเปิดมาถึงผมเดือด แล้วผมหลบ โอเค ได้อยู่ครับผม ค่อยๆเล่นไปนะ โอ้โห แล้วผมกดอย่างแย่ ไม่เป็นไรครับผม เขา blast มา โอเค ต้องเปลี่ยนโกฮังละ เขายังจะชนใหม่กับเราอีกนะ โอ้โห แล้วผมกดแย่อีกแล้ว โอ้โห ยังได้ครับ อันนี้ยังได้ ไปดิ แล้วยังไงผม blast ใส่เลย สวย ไปต่อที่โกฮังเนี่ยแหละครับ ลุยต่อ รอให้แกมมาเนี่ยเข้ามาสนามได้ก่อนนะครับผม มันเป็นเทคนิคการเล่นนะ เราจะได้เปลี่ยนตัวได้ นะครับผม แบบเปลี่ยนมาหลบได้เยอะๆนะ ไปครับ สวย แล้วแบบนี้ผมชาร์จก่อน รอใช้เกจหลบของโกฮังก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนนะทุกคน อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนทันที
見せてやる。
โอเค แต่ผมรอจังหวะหลบไม่ได้ ผม blast แล้วผมแถบไว้ก่อน โอเค แล้วเขา โอ้โห แล้วเขาหลบได้ perfect vanish สวยจัด แล้วเขาจั่วการ์ดอะไรขึ้นมาโอ้โหแต่ผม เสียดายอ่ะ โอเคครับผมสวยไม่เป็นไร โอ้แล้วการ์ดฟ้าของ โกคูไซยะสี่นี่หว่าใช่ปะ โอ้แล้วผมโดนไปหนักหน่วงแล้วผม blast เลยโอ้โห หลบโอ้โหหลบไม่ได้ทุกคน โอ้ my god แล้วการ์ดฟ้าเราเต็มมือผม tackle เลยแล้วผมรอ blast อะไรอย่างนี้ สวยแล้วผม RR ไปเลยครับผม แล้วผมเลือกใบนี้แน่นอนใบสีเหลืองๆเนี่ย แล้วคือเรามี3 ulti อะทุกคน การ์ดฟ้า3ใบบ้าหรือเปล่า เอาเยอะนะผมเอาเยอะนะ <laughs> การ์ดฟ้า3ใบผมว่าโดนนั่นไงผมว่าแล้ว ว่าผมต้องโดนเดา แต่ไม่เป็นไร โอ้โหแล้วผม อ้าย แล้วเมื่อกี้คือที่ผมเงียบๆไปเพราะว่าเมื่อกี้ผมแบบว่าเล่นพลาดนะแต่ว่า ไม่สนแล้วครับผมแบบนี้ไปยาวชาลอตเขาจะแบกหรือเปล่า โอ้โหแล้ว
戻ってきたぞ。
เสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เขาน่าจะทำ combo ได้อีกทีนึงแล้วเขาน่าจะการ์ดฟ้านะเขามีการ์ดฟ้าหรือเปล่า โอ้โหแล้วเขาแต่ว่าผมเคาน์เตอร์นะผมเคาน์เตอร์ไง และผมมีการ์ดฟ้าด้วยจะจบได้หรือเปล่าแต่ชาลอตมันถึกนะทุกคนและทีมเราก็ไม่ได้ เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้น ตายไหม โอ้โหยังอยู่ แล้วผม blast ไปเลย แล้วผมได้ combo แบบนี้ก็น่าจะปิดจบไปอย่างสวยงามครับผมเกมนี้นะเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมถัดไปเลยดีกว่าครับผม ก็มันอยู่นะเกมเนี้ยผมแบบเปิดได้อย่างเร็ว <laughs> แล้วก็ไปอย่างเร็วไม่สน มาผมเริ่มหาห้องเกมที่3กันนะผมเกมที่3เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะว่าจะเจอคนตึงมากน้อยแค่ไหนก็ต้องมาติดตามกันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ดูทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมกันนะครับก็เดี๋ยวเกมนี้มาดูกันว่าผมเนี่ยจะไปได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับการฝึกสเต็ปในแรงค์70กันต่อไปนะ มา เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมทุกคน แล้วคือเราเจอกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ โรเซ่ด้วยอ่ะ
様のところばっかり行ってると
แย่แล้ว แล้วผมต่อยผมได้เลย
怒っちゃいますよ。
ผมเปิด combo ผมได้แบบนี้ผมกาฟ้ายัดโรเซ่มาสวยงามครับผม อุ้ยได้ไปเกือบครึ่งหลอดอยู่ แล้วผมหลบมาแล้วผมแถบไม่ได้ไม่เป็นไรครับ แล้วผม blast เหมือนกัน แต่เขา blast มาเยอะกว่าโอ้โหเสียดาย ผมรอจังหวะให้ได้เกรดเลี้ยวคู่แล้วผมจะกดการ์ดเขียวไม่ทันครับผมไม่เป็นไร โอ้แล้วเขา drop combo ได้สวยมาก ไม่เป็นไรครับผมช็อตนี้เราเล่นไปเรื่อยๆนะ เราน่าจะต้องรับเท้าทนเท้าเขาให้ได้เยอะมากที่สุดรับมือรับเท้าเขาให้ได้เยอะมากที่สุด สวยผม change เลย และมาครับผมไปอีกแล้วผม โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมจะเข้าไปโอ้โหเสียดาย โอ้แล้วเขาการ์ดฟ้าเลย โอ้แล้วคูฟีสวมโอ้โหติดคีด้วยแบบนี้ผม เรียบร้อย เอาแล้วไงคุณผู้ชม โอ้โหแล้วผมโดนการ์ดฟ้าอีก โอ้แล้วผมติดช้าโอ้โหเรียบร้อยเกมนี้ผมไปแล้วทุกคน สวย ขออย่าเดาได้นะเพื่อน ผมขอตั้งสติแป๊บนึงนะทุกคน ผมจะพยายามเล่นให้ชนะนะ ตรงนี้นะทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะครับผมถึงผมจะแพ้เนี่ยทุกคนน่าจะเรียนรู้สเต็ปเอาไปใช้ได้นะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเหลือตัวละครตัวเดียวโอเคครับผมแบบนี้ต้องตั้งใจกดละ โอเคครับได้อยู่ โอเคมา ยก2เริ่มโอ้ยผมมีสิทธิ์ชนะอยู่นะ ไปครับผมโอ้โหแล้วผมติดคีโคตรรุนแรงแล้วเขาทำลายการเรา โอ้โหเสียดายอะทุกคน และเรียบร้อยผมโดนแน่นอนแบบนี้ ดีนะเมื่อกี้เขาล็อกการ์ด แล้วผมโดน RR เลยโอ้ my god แย่แล้ว คุณผู้ชม โอ้ยผมยังเดาได้มาดิ แล้วผมหมัดไป และหลบอีกทีถอยมาก่อนไปครับผม แล้วเขาน่าจะเปลี่ยนจีเลนอย่างแน่นอนครับผมและค่าการใช้การ์ดของเราก็จะสูงแบบนี้สูงริ้วเลย แถวไว้ก่อนครับใจเย็น โอ้โหและการ์ดผมไม่เหลือแล้ว เกมนี้เราน่าจะม่องเท่งนะทุกคนน่าจะไม่รอด โอ้โหไม่รอดทุกคน โอ้ยเขายังใจดีแถบเราได้ ใจดีแถบผมเหรอ ผมมีเกรดแล้วนะผมมี แล้วยังไง ผม Quick Attack สวยครับแบบนี้มาครับ one on one แล้วแบบนี้ผมเปลี่ยนมาที่แกมมา2เลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ผมว่าจะลองแท็กขึ้นไปดูนะ โอ้โห แพ้ แบบนี้แพ้แน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่เป็นไรนะ โอเคเขาน่าจะการ์ดฟ้ายัดมานะ ผมว่านะ โอเคครับผม โอเคจบไปแล้วเกมหนึ่งมีเกมแพ้แล้วนะทุกคน ผมก็ไม่ได้จะลงแต่เกมชนะเด้อผมก็มีแพ้นะ แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนมาเกมถัดมากันดีกว่าเราจะ run กันต่อนะ เหนื่อยเลยเมื่อกี้เจอแบบว่า คนเป็นมันก็ นิดนึงอ่ะทุกคนมันก็มีจังหวะที่มันแบบว่าเล่นยากนิดนึงนะเราแบบโดนคูฟีสไปเร็วด้วยคูฟีสเรานี่ไปอย่างไวเลยทุกคน เสียดายอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ move on นะ แพ้เล่นใหม่แพ้เล่นใหม่ไม่ยากครับ ก็ถือได้ว่าเราได้ฝึก step ไปด้วยนะเมื่อกี้เราเกือบชนะนะทุกคนเห็นปะเราไปพลาด tackle นะผมเราก็เรียนรู้ไว้ว่า อย่า tackle กับจีเลนนะ ก็แบบว่าเมื่อกี้ผมน่าจะดึงตัวเองให้ถอยกลับมาก่อนแล้วก็ blast ไปนะ
二人一組の人造人間か。
ถ้าไม่งั้นนะผมได้แล้ว ผมก็ติดดึงถอยมาเลยโอ้โหแล้วแบบนี้ผมน่าจะถอยมาก่อน
油断できないな。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมปล่อยให้เขาได้ combo ไปก่อน เขาไม่ drop แล้วแบบนี้ผมมา step เดิมอีกแล้วใช่ไหม ผมโดนอีกแล้วใช่ไหม แล้วผมโดนการ์ดฟ้ายัดผมตุยไหม แต่ผมเปลี่ยนได้ไงผมมีโกฮังลดซับเขา สวย blast ไปแล้วผมชาร์จ โอ้
覚悟しろ。
อุ้ยยังอยู่ยังอยู่ผม main เลยแบบนี้แล้วก็
集中するんだ。
tap สวนไปสวย
見せてやる。
แล้วเดี๋ยวเรา tackle นะผมถ้าเขามาแบบนี้เรา tackle ให้เขาหลบได้แล้วเราจะมีโอ้โหแล้วจังหวะเขาอย่างได้ แล้วเขา drop combo สวยด้วย เปลี่ยนมาหลบอีกทีสวยงามครับผมมาดิ step ผมก็มีนะผม drop ไปหนึ่งทีสวยงามผมแบบนี้เราต้าน cover แล้วก็ไปยาวผม ยาวเลยยาวไปอีกครับ สวยถ้าเขาเปลี่ยนนี่ RR แน่นอนผมว่าแล้วว่ายังไงเขาต้องเปลี่ยนนะ และเขาไม่มีการแบบว่าสลับตัวมาช่วยเหลือแน่นอนนะสำหรับกูจิต้าบูว่าโดนไปแน่ๆมา เปิดก่อนได้เปรียบเหรอผมเปิดหลังผมได้ RR ก่อนงงไหม เกมโคตรไม่ยุติธรรมเปิดที่หลังได้ RR ก่อน โคตรเวอร์เกม Dragon Ball Legends น่าโดนตบ อุ้ยแล้วเขา tackle มาแล้วผมโดนยาวเข้าหมัดไหมหมัดแบบนี้ก็เสร็จผมสิครับ ไปทุกคนไปกันต่อ แล้วเขา tap มาตรงนี้ผมเปลี่ยนไปที่ฟรีเซอร์เลยเอาเขาก็เปลี่ยนเหมือนกัน ยึกยักรอจังหวะกันตรงนี้แล้วผม blast ใจเย็นครับ tap ไว้ก่อนนะ แล้วผม blast อีกทีแล้วผมมา tap เหมือนเดิมแล้วผมหลบตรงนี้ไงผมแค่ tap เดียวเท่านั้นเขาเรียกว่าหล่อเขาเรียกว่าหล่อ สวยแล้วแบบนี้ผมต้านโคบได้นะ สวยเปลี่ยนมาแบบนี้สวยครับ ไปกันต่อเลยยาวๆ แกมมารันยาว ไปครับแล้วเราเปลี่ยนไปที่แกมมาทูได้อีกทีสวยงาม สวยครับมีการ์ดอีกไหมสวย โอ้โหแล้วชีวิตแรกเขายังไม่ตุยโอ้โหแล้วผมสลับมานึกว่าจะได้การ์ดแต่ว่าไม่ได้นะ สวยเขาโดดแบบนี้ก็เสร็จเราแล้วเราจั่วการ์ดเขียวเอ้ยการ์ดฟ้า หมายถึงเรากดการ์ดเขียวด้วยไปโอ้โหแล้วเขาไม่เปลี่ยนแบบนี้ตุยนะ ตุยนะตุยนะ ผมบาสไปแล้วผมชาร์จและหลบไงสวยงามผมสเต็ปชาร์จหลบก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมเดี๋ยวไปเกมถัดไปกันเลยครับ มาครับเกมถัดมานะครับผมหาห้องเกมถัดมานะก็เดี๋ยวว่า ไม่รู้ว่าเกมที่เท่าไหร่แล้วนะแต่เดี๋ยวเล่นให้อีกเกมและกันเกมหน้ารวมเกมนี้ด้วยนะครับผมเป็น2เกมสุดท้ายนะที่เราจะไปกันในวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็เดือดๆนิดนึง คลิปวิดีโอนี้ก็ ไม่รู้สิทุกคนว่าเดือดไหมแต่ผมว่าผมก็เหนื่อยพอตัวนะเพราะว่าเล่นไปด้วยพูดไปด้วยมันก็แบบว่า แบบเล่นไต่แรงอัดคลิปมันก็เหนื่อยพอสมควรนะสำหรับการใช้สมองนะแล้วก็ใช้พลังงานเสียงด้วยเวลาพูดนะครับผมก็ เหนื่อยพูดนี่แหละแต่ไม่แคร์นะไม่แคร์ เสร็จจากนี้เดี๋ยวก็ หาคอนเทนต์ทำต่อดีกว่าแต่ว่าไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดี ก็น่าจะผมว่าผมเนี่ยจะ ว่าจะสอนทำอะไรสักอย่างนี่แหละแต่เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้แบบว่ามีแบบ พูดอะไรของผมเนี่ยก็คือผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้เขาเรียกว่าอะไรจะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าแบบว่าบางสิ่งบางอย่างในเกมหรือว่าอะไรในเกมเนี่ยมันเป็นยังไงเข้าตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมแต่ว่าส่วนมากเนี่ยผมอยากจะทำ PVP นะครับผมเพราะว่า PVP เนี่ยมันเป็นแบบว่าสิ่งที่คนเนี่ยน่าจะชอบดูกันมากที่สุดนะเพราะว่ามันเป็น แบบว่าการรีวิวที่สุดสนุกแล้วก็ได้ดูสเต็ปของแต่ละคนไปด้วย มาครับแล้วผมแท็บมาตรงนี้แล้วผม เฮ้ยแล้วเขาถอยไปได้ไง เอ๋เขาถอยไปได้ไง แปลกๆละผมโดนของหรือเปล่าตานี้โอ้โหแล้วโดน โอ้ยแล้วเขาแท็บไว้ก่อนเมื่อกี้ผมก็เกือบโดนเหมือนกัน มาแล้วเขาหมัดไหม ได้เรียบร้อยผมหลบได้แบบนี้ผมต่อยเลยสวยงามครับผมไปกันต่อ เชนแล้วก็ต้านโคครับผมต้านสีด้วย โอเคพอแล้วไปรีเกตก่อนสวย ผมยัดต่อเรื่อยๆนะถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ย ผมยัดต่อผมอัดน่วมนะ ผมอัดน่วมนะผมบอกแค่นี้ ไม่เปลี่ยนเหรอใจแข็งเกิน เอา คือจังหวะนี้ที่เงียบๆเนี่ยคือเราต้องรอดูชิงจังหวะเห็นไหมทุกคนเขาชอบแล้วเขาจะเดี๋ยวเราไปแถบเดียวก่อนโอเคครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะแปลงร่างนะ แปลงไหมไม่แปลงด้วยสวยไม่แปลงแบบนี้ผมเชนมาแล้วก็การ์ดฟ้ายัดไปเลย เขาไม่แปลงร่างอ่ะทำไมอ่ะ จะมาแปลงตรงนี้เหรอ อ๋อจะมาแปลงตรงนี้ ใช้เมนตรงนี้เหรอ โอเคผมยังได้อยู่แล้วแบบนี้ไม่ต้องเล่นหรือเปล่า อ้าวไม่ต้องเล่นชาลอต ไม่ต้องเล่นจะมาแปลงร่างรอจังหวะผมหลบเหรอ เฮ้ยแล้วผมกดเมนไม่ได้โอ้แล้วผมโดนเลยแบบนี้ เอ้าไม่โดน มาดี โดนเกมเร็วไปหน่อยและเหลือปังตัวเดียวจะทำอะไรได้ครับพี่ สวยเหลือปังตัวเดียวครับผมแบบนี้เกมนี้น่าจะปิดจบหรือเปล่า คือเขาอะทำ step นั้นคือการที่เราจะรอกดจังหวะ main เนี่ยเราต้องจับจังหวะให้ถูกนะว่าศัตรูเนี่ยจะกระโดดหลบตอนไหนนะครับผมมันเป็นจังหวะที่เสี่ยงมากๆนะเพราะว่าเราเนี่ยใช้เกจหลบไปแล้วนะ โอเคแล้วเขาออกไปเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมถัดไปเกมสุดท้ายนะครับผม มาครับหาห้องกัน ต่อนะ ลุยกันต่อเกมสุดท้ายแล้ว ขอเจอตึงๆทีว่า มันจะได้แบบว่าเป็นแบบว่า คุณผู้ชมจะได้เรียนรู้เทคนิคการแบบว่าเจอผู้เล่นชั้นสูงนะครับผม มาตอนนี้เราก็รอหาห้องไปนิดนึงนะครับผมก็อดใจรอใครไม่อดใจรอก็ข้ามได้นะผมตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรนะนอกจากหาห้องผมที่จะเอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่าห้องเนี่ยมันหานานมากๆนะครับผมเลยเอามาให้ดูกันนะครับ เพราะว่าการอัดแต่ละคลิปเนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะเนี่ยการหาห้องการแบบว่าเข้าไปในห้องการเข้าไปในเกมอย่างเงี้ย ก็ยากนะครับผมอ้าวมัวแต่พูดแล้ววันนี้เนี่ยเจอไม่ใช่วันนี้ทีมสุดท้ายที่เราเจอเนี่ยเป็นทีมจาก GT นะครับผม ตื่นเต้นอ่ะ แต่กลัวนะแต่เขาไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะโกคูไซยะ4อ่ะที่มันเป็นสีเหลืองอะทุกคนที่เป็นหมัดมังกรอ่ะคือแบบว่าตัวนั้นนะเป็นตัวที่เก่งเวอร์มากเลยนะผมหวังว่า ID เนี่ยผมจะปั้นไปจนถึงแบบว่ามี ID แบบว่าเซนไคแบบฟูๆครบๆนะ ก็ทุกคนจะได้มารับชมรีวิวกันนะครับผมก็หวังว่าจะเปิดได้นะครับขอให้ไม่เกลือนะ ID นี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกลือไปได้แบบว่านานแค่ไหนนะสำหรับ ID นี้ก็เริ่มเกลือแล้วนะที่ผมเล่นมาเนี่ยเริ่มเกลือแล้วนะทุกคน พอแบบว่าเข้าเวลเยอะๆเริ่มแล้ว เริ่มเปิดไม่ได้บ้างเริ่มอะไรบ้างแล้วแล้วผมหลบได้ perfect เลยเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ก็โดนผมแน่นอน โดนผมรำแบบนี้โดนผมรำตึงแบบว่า โกฮังแบบรำยาวสวย ไปครับเปลี่ยนไปที่โกฟีสนะ จะพูดคูฟีสโกฟีสผสมกันร่วมแบบร่วมไปเรื่อยเลย หมาผมแล้วเขาสีเขียว2ตัวแบบนี้โกคูฟรีเซอร์ผมยิ้มเลย แล้วเมื่อกี้จังหวะผมติด cri ด้วยสวยจัด หลบไม่ได้ perfect ไม่เป็นไร แล้วสวยงามครับผมแบบนี้ มาเปลี่ยนเบจิต้าไหมไม่เปลี่ยนเบจิต้าครับผมสวย และเกมไหวหรือเปล่าเกมนี้เกมสุดท้ายด้วย โอเคเขาล็อกโอเคครับผมแล้วผมเปลี่ยนไปที่โกฟรีเซอร์ได้นะสวยแล้วผม blast armor ไปเลย ทะลุ blast เข้าไปแบบตึงๆแล้วเปลี่ยนแล้วแบบนี้เปลี่ยนเบลงมาแบบนี้โดนผมแน่นอน สวยครับ แล้วแบบนี้เราจบสวยได้หรือเปล่า การฟ้าทั้ง2ใบ
敗北を味わうことになるでしょう。
เอ้ยเดี๋ยว ผม tackle ได้เปล่า สวยครับ
俺の番だ。
เอาแล้วเขารออะไร เขารออะไร รอจังหวะอะไรวะพี่ แบบนี้โดนนะ แล้วแบบนี้ผมการ์ดฟ้ายัดปิดสวยแน่นอนนะทุกคน เรียบร้อย ไม่ออกด้วย โอเคครับผม ก็คลิปในวันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนมากน้อยแค่ไหนนะ
私を投げ飛ばしなさい。
เอาแต่เขาออกอยู่ดี ก็ไม่เป็นไรครับผม เราได้ดูแอนิเมชันสวยๆ แน่นอน แต่ว่าคือผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับการแบบว่าฝึกเล่นของเพื่อนๆหรือเปล่านะ ก็ลองคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้นะครับผม
やったな、フリーザ。礼はいりませんよ。約束さえ守っていただければ満足です。
ครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะ ต่อจากเมื่อกี้นะครับผมก็ให้ดูแอนิเมชันไปก่อนนะครับผม เพราะว่าเสียงมันเนี่ยอาจจะรบกวนเสียงพูดผมได้ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมคงต้องฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับ ก็วันนี้ผมคงมาเล่น PVP ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อว่าวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นวิดีโอการเล่นแบบไหนหรือว่ารีวิวอะไรนะครับผมก็รอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยคงต้องขอลาแล้วนะครับผมก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม